อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับผมมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะทุกท่านนะครับผมเวลา แปดนาฬิกานะครับท่านเช้านี้ฝนยังตกอยู่นะทุกท่านนี้ถึงเวลาเก็บไหมนะครับผมเก็บไข่ไหมลูกๆจากลูกๆของเรานะครับทุกท่านนะครับผม เพศเมียที่เราไข่ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็นำมาใส่กระด้งนะครับผมให้ผสมพันธุ์กับเพศผู้นะครับผมรุ่นเดียวกันของเขาที่เราขัดออกเมื่อคืนนะครับผม ผมไข่ไหม นะครับผม ยายบอกว่าเวลาที่การไข่ไหมเนี่ยเราอย่าเอาไว้แบบว่าอัดหนาแน่นเกินไปเพราะว่าบางทีไหมมันไข่นะครับผมเขาจะซ้อนทับกันหลายๆชั้นนะครับท่านเวลาที่เขาออกเนี่ยเขาจะออกไม่เสมอนะครับท่านยายบอกว่าเอาไว้แบบ ให้พอดีนะครับท่านนะครับผม ไม่ถี่ไม่ห่าง นะครับผม มีอึเขาติดบ้างนะครับ นี่ครับทุกท่าน เก็บไข่ยามเช้านะครับผม อันนี้ตัวนี้ก็เป็นปากใหญ่เนาะด้านล่างด้านล่างจะเป็นปากใหญ่นะทุกท่าน นะครับผมเราก็ทำชุดๆไว้ เขาจะไข่ได้อีกรอบหนึ่งนะทุกท่านเป็นไข่ฝากเนาะรอบสองนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเขาให้เขาไข่อีกรอบหนึ่ง ให้เขาอยู่ผสมพันธุ์ก่อน นี่ปากใหญ่ เห็นแบบนี้เหมือนน้อยนะครับทุกท่านแต่ที่จริงเยอะนะครับผม <laughs> เลี้ยงได้หลายสิบตรงนะครับผม ฝนตกนะครับผมนาก็แห้งแห้งครับทุกท่าน ข้าวในนาจะแห้งตาย ปากใหญ่ ติดใหญ่ไหม เก็บไข่ยามเช้าคนอื่นเขาเก็บไข่ไก่เราเก็บไข่ไหมนะครับ <laughs> นะครับผม ก็คือหลังจากเราครอบไข่นะท่านเมื่อคืนนะครับผมก็รอจนถึงรุ่งเช้านะครับผมสายๆหน่อยนะครับผมสักช่วง เจ็ดแปดโมงนี่นะครับผมก็สามารถเก็บไข่ได้เพราะว่าเขาจะไข่เสร็จนะครับผมท่าน นะครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะยังมี ที่หลงเหลือออกมาด้วยวันนี้แล้วก็จะเป็นรุ่นที่สี่แล้วก็รุ่นที่ห้านะครับทุกท่านนะครับผมที่จะผสมพันธุ์นะครับผมวันนี้นะครับผม เพราะว่าเขากำลังออกนะครับผมตรงนี้เราก็จะไว้ด้านบนเลยนะครับผม ไข่ไข่ไข่นะครับผม เราจะเคลียร์ไปเป็นชั้นๆนะครับทุกท่าน เราจะได้ไม่สับสนนะครับผม รุ่นนี้ก็คือเราจะเอาไว้ในจอเลยนะครับทุกท่านนี่ครับผมเราตั้งใจเขาอยู่นี่เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองกระด้งครับผมเก็บเสร็จก็จะเอาจอไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับผมนี่ครับ ลูกๆออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเก็บนะครับ เก็บไปผสมพันธุ์ใส่กระด้งเลยนะครับผมทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้หัวค่ำก็อยู่บ้านนะครับท่านทอผ้านะครับผมปั่นหลอดทอผ้า แก่งไหมนะครับเพิ่มนะครับผมสีที่เราจะทอนะครับผม ที่มันหมดแล้วก็เพิ่มปั่นหลอดนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ดูแลลูกๆตัวใหม่นะทุกท่านเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าฝนตกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะแวบนะครับผมไปเก็บเห็ดนะทุกท่านช่วง ช่วงไอ้เช้าๆนะครับทุกท่านสายๆแล้วก็กลับนะครับทุกท่านมาทอผ้าเราต่อนะครับผมคอลเลคชันใหม่ก็เดี๋ยวให้ชมนะครับทุกท่านอดใจรอกันแป๊บนึงนะครับผมนะครับเราจะเก็บเขาไปใส่กระด้งเนาะที่เห็นเป็นเศษตายนี่คือเป็นเศษของ ตัวใหม่ชุดแรกนะครับท่านนะครับผมเราใช้จอกเก่านะครับจอกออกแล้วก็มาใส่นะครับผมเนี่ย นะครับ แข็งแรงดีอยู่นะครับผมท่าน นะครับผมเดี๋ยววัน พรุ่งนี้กลับมาเลยนะทุกท่านเดี๋ยวเราเคลียร์ส่งนะครับผมให้ตามลำดับพี่ที่สั่งจองให้เข้ามานะครับผม ก็ครบแล้วนะครับผมสำหรับพันธุ์ไหมที่ได้สั่งกันเข้ามาเนาะเราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับผมทุกท่าน ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ